ยินดีกับนักเรียน private ที่ประสบความสำเร็จอีกหนึ่งท่าน ผมขอแสดงความยินดีด้วยใจ อยากเห็นลูกศิษย์ทุกคนที่มีความกระตือรือร้น ส่งการบ้านทุกวัน จะขาดทุนหรือกำไรให้ส่งทุกวัน มีปัญหาอะไรให้โทรมาคุย ห้า นาที สิบ นาที ครึ่งชั่วโมง หรือจะรีโมทระยะไกลเข้าไปดูพอร์ตการเทรดต่างๆ เพราะว่ามาเรียนกับพี่เฉินค่าเรียนแพงยอมรับครับ แต่ผมดูแลแบบ วี ไอ พี หรือแบรนด์ชั้นนำของโลกดังนั้นหลายคนที่มาเรียนกับพี่เฉินแล้วประสบความสำเร็จถือว่าดีมาก อย่างเช่นรายเนี้ยเขาสามารถที่จะเทรดวันละ หนึ่งหมื่น บาท โดยที่ไม่มีความเสียว ไม่มีความตระหนกตกใจ แล้วเขาสามารถที่จะเอาเงินที่จากการเทรดไปปลดเปลื้องชีวิตเขาให้ดียิ่งขึ้น ไม่ว่าจะซื้อบ้าน ซื้อรถ ซื้อที่ดินเพิ่ม หรือเอาไปลงทุนซื้อหุ้น อย่างที่ผมเอาไปซื้อหุ้นต่างประเทศ ผมขอยกย่องนักเรียนท่านนี้ว่ามีความตั้งใจมาก เรียนหนึ่งเดือนสามารถประสบความสำเร็จได้จริง จากที่พี่ๆทดลองเอง ไปดูใน YouTube ถามคนโน้นบ้าง คนนี้บ้าง ไม่ประติดประต่อ แล้วได้วิชามาที่มันไม่ใช่ เพราะในท้องตลาดเลยไม่ว่าจะใน TikTok YouTube ส่วนใหญ่เลยหน้ากราฟแต่ละคนไม่เหมือนที่ผมสอน ผมสอนดีกว่านั้นเยอะ อันนี้ผมรับประกันว่าผมสอนดีกว่านั้นเยอะ แม้กระทั่งการเทรดโชว์ใน TikTok ใน YouTube ผมทำได้ดีกว่านั้นเยอะ เพียงแต่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็เท่านั้นแหละ แต่ผมเป็นนักเทรดในตลาด Forex แล้วมาเทรดในตลาด Binary แท่งหนึ่งนาทีก็ทำให้มองว่าเป็นการเทรดที่ง่ายมาก ใครที่ติดตามผมอย่าลืมดูในไลฟ์สด ผมมีสอนฟรี คลิปไม่มีการลบทิ้งไปดูได้ในช่อง YouTube พี่เฉินเทรดเพื่อเมีย ช่อง YouTube ที่ติดหนึ่งในสิบของโลกใบนี้ไปดูได้เลยครับ แต่ถ้าใครอยากจะได้ความรู้ที่มันมากกว่านั้นต้องลงเรียนคอร์ส private ผมรับประกันคุณภาพครับ ผมดูแลตลอด สามสิบ วันอย่างเข้มงวด แล้วคุณต้องได้ผลลัพธ์ในเชิงบวกแบบที่นักเรียนคนนี้รีวิวแน่นอนครับ